ที่นี่ออสเตรเลียวันนี้เราออกบ้านแต่เช้าหกโมงเลยนะจ๊ะ เราก็ได้เจอกับขบวนรถไฟ รถไฟขบวนใหญ่นั้นจะเป็นรถไฟตู้นอนไปเมลเบิร์นซิดนีย์ นอนในเครื่องมีการต้อนรับอาหารทุกอย่างพร้อม ส่วนเครื่องที่เห็นใกล้ๆ คือขบวนที่ใส่ข้าวสาลีนะคะ ตู้ใกล้ๆนี่เลยจ้ะ เต็มยาวไปเลยใส่เต็มทุกตู้เพื่อไปเมลเบิร์นซิดนีย์นะจ๊ะ เช้านี้อากาศอยู่ที่หนึ่งองศานะจ๊ะทุกคนหรือหนึ่งดีกรี น้ำแข็งก็จะจับตามกระจกรถเต็มเลยนะจ๊ะ ต้องติดเครื่องแล้วรอให้เขาละลายก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ตามทุ่งหญ้านี่ อือหือ เยอะไปหมดเลยสวยงามนะ อาหารเช้าของเราก็มีกาแฟกับแซนด์วิชนะจ๊ะ วันนี้แซนด์วิชอร่อยเลยนะคะ <laughs> พระอาทิตย์เริ่มส่องแสงสวยงามแล้วล่ะ ทุกคน เช้าๆนะ ทุ่งที่โล่งไปเลยค่ะ โล่งเพราะว่าเป็นฟาร์มที่ลงเมล็ดข้าวที่ยังไม่งอกนะจ๊ะ เมล็ดข้าวสาลีถั่วคานอร่าที่ลงเมล็ดแล้ว ทุ่งโล่งๆสวยงาม อากาศดีมากค่ะ แล้วก็ ขับรถไปเถอะร้อยกิโลสองร้อยกิโลนี่ คุณจะไม่ได้เจอรถใครหรอกจ้ะ ไม่มีรถสวนมานะะถ้าออกทางฟาร์ม หรือว่าไปถนนของเมืองเนี่ย ไม่ใช่ถนนสายตรงอออกเพิร์ธออกเมลเบิร์นเนี่ย คุณจะไม่เจอรถหรอกจ้ะ ยาวไปเลยนะคะ สวยงามมากๆ แล้วเช้านี้หมอกลงเต็มไปหมดเลยจ้ะทุกคน หมอกก็จะเป็นชั้นอากาศที่อยู่ เทียบกับพื้นดิน แล้วพอพระอาทิตย์ขึ้นนะทุกคน แสงจะสวยมากเลยค่ะ แต่เราจะต้องขับรถกัน ช้าๆ เพราะอาจจะมีน้องจิงโจ้วิ่งกระต่ายวิ่งอยู่ตัดไปมาตามถนน ซึ่งเราก็ให้ความปลอดภัยกับเขากับรถของเรานั่นเองจ้ะ วันนี้วันเสาร์นะจ๊ะ อ่าเราก็เป็นคลิปของเมื่อวานเช้านะจ๊ะ นะคะ คลิป เราก็ทำเอาไว้ให้ดูเรื่อยๆเป็นวิถีชีวิตนะจ๊ะทุกคน นะคะ ต้องส่งมาให้ทุกคนดูว่าวิถีชีวิตของออสเตรเลียบ้านเมืองกับความเป็นอยู่อากาศเป็นแบบไหนเพื่ออัปเดตกันไปนะจ๊ะ ก็แถบนี้จะมีจิงโจ้มี นก เอ็มยูนะคะหรืออีโมนะคะ นี่แหละค่ะอากาศสวยๆบริสุทธิ์แบบนี้วันนี้คุณจะมีหาลูกค้า รายใหญ่แล้วก็จะเราจะไปเจอบอสใหญ่บอสเก่าชื่อคุณจรนะคะก็ของบริษัทจอห์นเดียนะคะ คุณก็ทำงานกันมาสามสิบกว่าปีแล้วล่ะนะแล้วก็ไปเจอทักทายกัน ที่ซันตาคลอสนะคะวันนี้เราก็จะได้จับมือกับมหาเศรษฐีหมื่นล้านหมื่นล้านกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ ไปค่ะวันนี้เราก็เดินทางไกลกันเลยล่ะนะคะ ห่างจากเมืองก็ยังเป็นแถบเมืองเพิร์ธอยู่นะจ๊ะ แถบนี้จะเลี้ยงฟาร์มวัวนะคะวัวจะเป็นคล้ายๆวัวกระทิงเลย ขนก็จะยาวๆนะฟูๆนะคะ แล้วก็มีฟาร์มแกะนะ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกันหลายๆที่เลย สถานที่บ้านเมืองของเขาเนี่ย ถ้าออกนอกเมืองเนี่ย